ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพีระบลเดอะแบงค์นะครับพอดแคสต์นะฮะวันนี้เนี่ยจะมาพูดคุยนะครับเล่าถึงประวัติความเป็นมาของเครื่องเล่นแห่งยุคเลยนะครับ เป็นเครื่องเล่นเกมคอนโซลแห่งยุคเลยทีเดียว เครื่องเครื่องนี้เนี่ยคือเครื่อง PlayStation สอง นะครับ โดยเครื่อง PlayStation สอง เนี่ยเป็นเครื่องเกมแบบ Home Video Game Console นะครับ ได้ถูกพัฒนาและทำการตลาดและวางจำหน่ายโดยบริษัท Sony Computer Entertainment โดยถูกวางจำหน่ายเป็นที่แรกเนี่ยก็คือประเทศญี่ปุ่นนะครับในวันที่ สี่ เดือนมีนาคมปี สองพัน แล้วก็ในเวลาต่อมาเนี่ยมีการวางจำหน่ายในประเทศแถบอเมริกาเหนือนะครับประมาณวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมปี สองพัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มวางจำหน่ายในยุโรปนะครับแล้วก็อีกหลายประเทศตามลำดับนะครับ PlayStation สอง เนี่ยคือเป็นการต่อยอดมาจากเครื่องเล่นที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงมากก็คือ PlayStation วัน โดยคู่แข่งในขณะนั้นเนี่ยของ Sony เนี่ยก็มีหลายคู่แข่งนะครับ เช่นบริษัท Sega บริษัท Nintendo แล้วก็มีเครื่อง Microsoft Xbox ออกมาแข่งด้วย แต่ว่าจุดเด่นของ PlayStation สอง เนี่ยที่ถูกยกให้เป็นตำนานนะครับของเครื่องเกมคอนโซลเนี่ยอย่างแรกก็คือ PlayStation สอง เนี่ยนะครับวันแรกๆที่มันวางจำหน่ายนะครับเรียกได้ว่ามียอดจะมียอดขายที่ถล่มทลายมากนะครับ หลายคนเนี่ยถึงในต่างประเทศนะครับผมผมดูในข่าวต่างประเทศเนี่ยถึงกับต้องแบบไปนอนรอนะครับ ไปนอนรอเอาบัตรคิวเพื่อซื้อนะครับ ที่สำคัญเนี่ยหลายข่าวเนี่ยเขาลงไว้เลยว่าเครื่อง PlayStation สอง เนี่ยเป็นสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ที่ทำยอดขายได้สูงมากเกือบๆจะเท่ากับเครื่องทีวีเลยทีเดียว เรียกได้ว่าอุตสาหกรรมทีวีเนี่ยเติบโตได้เนื่องมาจากเครื่อง PlayStation สอง เลยทีเดียวนะครับ ยอดขายเนี่ยสูสีกันมาก เขาเลยยกให้เป็นว่า พี เอส ทู เนี่ยเป็น the best selling video game console of all time หรือว่าเป็นเครื่องเกมคอนโซลที่ขายได้ดีที่สุดนะครับ มากที่สุดเครื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้ โดยมียอดขายกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านเครื่องทั่วโลกนะครับ โดยในระยะแรกเนี่ยเครื่อง PlayStation สอง เนี่ยจะเป็นเครื่องใหญ่นะครับ พอเวลาผ่านไปเนี่ยก็จะมีเครื่องที่มันเล็กลงขึ้นมา คล้ายๆกับเครื่อง พี เอส วัน ที่ตอนแรกเนี่ยก็จะมีเครื่องใหญ่ออกมาเลย จนในเวลาต่อมาเนี่ยก็พัฒนาให้มันมีขนาดเล็กลงเพื่อให้ราคาถูกลงนั่นเองนะครับ ที่สำคัญเนี่ย PlayStation สอง เนี่ยสาเหตุที่ได้รับความนิยม แล้วก็มีฐานผู้เล่นที่แข็งแกร่ง เนื่องจากว่ามีเกมให้เล่นเป็นพันๆเกมนะครับ เออเอาง่ายๆประมาณ สามพัน กว่าเกม หรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำ ที่สำคัญเนี่ยยังมีเกม Exclusive นะครับหลายเกมนะครับ เช่น Final Fantasy God of War นะครับ Devil May Cry Resident Evil สี่ ซึ่ง Resident Evil สี่ เนี่ยก็ได้ถูกยกย่องว่าเป็น Resident Evil ภาคหนึ่งที่แบบเป็นภาคที่หลายคนพูดถึงในยุคปัจจุบัน แล้วก็หลายสื่อก็ยังยกว่า Resident Evil สี่ เนี่ยเป็นภาคที่ดีที่สุดรองมาจากภาค Resident Evil สอง อีกด้วยนะครับ และยังมีอีกหลายเกมไม่ว่าจะเป็น Harry Potter นะครับ จี ที เอ แล้วก็มีเกม SmackDown นะครับ Body Roll นะฮะ เกม Mafia นะครับ เกม Max Payne แล้วก็อีกหลายเกมนะครับ เรียกได้ว่า PlayStation สอง เนี่ยในปี สองพัน เนี่ยนะครับ ในยุคนั้นเนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะว่าในยุค สองพัน เนี่ยสำหรับประเทศไทยนะครับ อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเนี่ยยังไม่ค่อยเป็นที่นิยม เพราะว่าอาจจะมีราคาแพงนะครับ หรือตอนนั้นเนี่ยบ้านผมก็ติดอินเทอร์เน็ตแล้ว แต่ว่าความเร็วมันน้อยมากนะครับ สองร้อยห้าสิบหกเค แล้วก็ บ้านผมเนี่ยตอนนั้นเนี่ย มีแค่เครื่อง พี เอส วัน นะครับ ก็เลยตอนเด็กๆเนี่ยเวลาเลิกเรียนเนี่ยเราก็จะไปตามร้านเกมไปนั่งดูร้านเกม PlayStation สอง ที่เขามีการให้เล่นเป็นชั่วโมงนั่นแหละครับ แล้วก็โอ้เห็นแล้วแบบคือภาพมันสวยมากในยุคนั้นนะครับ ถือว่าสวยมากเลยทีเดียว แล้วก็ เครื่องเครื่องค่อนข้างมีราคาแพง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังยังไม่มีเงินซื้อนะครับ ก็มีแต่เครื่อง พี เอส วัน ที่บ้านนั่นแหละ จุดเด่นหนึ่งของ พี เอส ทู ก็คือเป็นเครื่องเกมแรกๆของ Sony นะครับ ที่สามารถเล่นผ่านออนไลน์ได้บนคอนโซลนั่นเอง แล้วก็แล้วก็ยังมีกล้องเสริมนะครับ ที่จะตรวจจับความเคลื่อนไหวของผู้เล่นเนี่ย ให้สามารถเล่นเกมบางเกมแบบ Reactive ได้ เช่นเกมเต้นหรือเกมต่อสู้เนี่ย ซึ่ง ระบบนี้เนี่ยเป็นของที่ใหม่มากในยุค สองพัน นะครับ ต้องเข้าใจก่อนเลยว่ายุค สองพัน นั้นเนี่ยเทคโนโลยีเกมอะไรยังไม่ได้ก้าวหน้านะครับ แต่ว่า Sony PlayStation สอง เนี่ยก็สามารถใส่ระบบกล้องตรวจจับเข้าไปได้เช่นเดียวกัน ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าในยุคนั้นเนี่ยปี สองพัน เนี่ยราคาคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าจะเอามาเล่นเกมได้แบบลื่นๆเลยนะครับ ราคาขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ในขณะที่ PlayStation สอง เนี่ยราคาก็จะไล่เลี่ยกัน หลายคนเนี่ยตอนนั้นเพื่อนผมเนี่ยจะนิยมซื้อ PlayStation สอง เพราะว่าซื้อมาครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ไม่ต้องอัปเกรดเครื่องอีกเลย ก็คือซื้อแต่แผ่นเกมมาเล่น ในขณะที่ผมเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเราเราต้องซื้อคอมพิวเตอร์เนาะ เพราะว่าฐานะไม่ได้ดี ซื้อคอมพิวเตอร์มาไว้ใช้ทำงานด้วยใช้เรียนด้วยอย่างเงี้ย แต่มันก็ต้องคอยอัปเกรดการ์ดจออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งก็ไม่ได้อัปเกรดนะครับ เพราะว่าสมัยนั้นคอมคอมพิวเตอร์แพง ผมก็จะอาศัยไปบ้านเพื่อนนะครับ ไปยืม PlayStation สอง มาเล่น นั่นแหละ ที่สำคัญนะครับ PlayStation สอง เนี่ยเป็นการปฏิวัติวงการเกมก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเครื่อง PlayStation หนึ่ง เนี่ยจะใช้แผ่น ซี ดี รอม นะครับในการบีบอัดเกมทำให้ เอ่อพื้นที่เกมเนี่ยมันน้อยนะครับ ที่สำคัญเนี่ยความละเอียดของภาพในเกม พี เอส วัน รวมไปถึงกราฟิกนะครับ รวมไปถึงเนื้อหาต่างๆเนี่ยจะน้อยกว่า พี เอส ทู เพราะว่า ซี ดี รอม เนี่ยมันมีความจุที่น้อยกว่า รวมไปถึงรองรับความละเอียดได้น้อยกว่า พอ PlayStation สอง ออกมาเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีการบีบอัดบนแผ่น ดี วี ดี นะครับทำให้ภาพเนี่ยชัดคมชัดยิ่งขึ้น กราฟิกสวยมากขึ้น รองรับเกมที่มีเนื้อหาได้มากขึ้น เพราะว่า ดี วี ดี เนี่ยมีขนาดความจุถึง สี่จุดเจ็ด จิกนะครับ ถือว่าเยอะเลยทีเดียวสำหรับในยุคนั้นนะครับ แผ่น ดี วี ดี เนี่ยเป็นที่นิยมมาก ก็ไม่แปลกใจนะครับที่ PlayStation สอง เนี่ยจะได้รับการยกย่องจากหลายสื่อว่าเป็น the best game console of all time นั่นเอง ที่สำคัญเนี่ยแม้ปัจจุบันนะครับในยุคปี สองพันยี่สิบ นะครับ หลายสื่อหรือว่าหลายสำนักเนี่ยก็ยังมีการพูดถึงเกมใน พี เอส สอง อยู่ แล้วก็ยังมีกลุ่มคนนะครับที่นำเกม PlayStation สอง เนี่ย ออกมาเล่นก็คือเหมือนผมนั่นแหละคือใช้ Emulator เล่นในคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะว่ามันมีหลายเกมเช่น Kingdom Hearts Final Fantasy จี ที เอ Vice City นะครับ จี ที เอ San Andreas แล้วก็อีกหลายเกม หลายคนก็ยังเล่นในปี สองพันยี่สิบ อยู่นะ ไม่ใช่แค่ผมคนเดียว ก็จะถือว่าเป็นเกมที่ได้รับความนิยม หลังจากที่ พี เอส สอง ออกมาไม่นานเนี่ย ก็มี พี เอส พี หรือเราเรียกว่าเป็น PlayStation Portable ถือเป็นเกมคอนโซลเครื่องแรกๆนะครับ ที่พกพาได้ พี เอส พี เนี่ยผมยังจำได้เลยว่าผมไม่มีเงินซื้อ แต่ว่าผมอาศัยยืมเพื่อนผมเล่นอีกทีหนึ่ง <laughs> คือเราเราไม่มีตังค์เนาะเราก็ยืมเพื่อนเล่นอีกทีหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับ และเล่าถึงความเป็นมาของ พี เอส ทู แบบคร่าวๆนั่นเอง ก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ